ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูนะครับ เทคนิคนะครับการดูแลนะครับของมะพร้าวน้ำหอมให้ลูกดกและต้นเตี้ยนะครับอันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมของผมนะครับอันนี้ เห็นไหมครับลูกดกนะครับต้นเตี้ยลูกกองดินเลยนะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับผม พาทุกท่านมาดูกันนะครับนี่เห็นไหมครับ ลูกดกนะครับผม นะครับเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ลูกนี้ต้นนี้แก่ก็มีนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนะครับพื้นที่เดียวกันนะครับ นี่นะครับผม ลูกดกนะครับลูกดกมากๆแล้วก็ต้นเตี้ยด้วยนะครับมีการให้น้ำด้วยนะครับผมให้น้ำด้วยเพราะว่ามะพร้าวเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับ เดี๋ยวเราลงพาไปดูชุดเล็กด้านล่างนะครับ ชุดเล็กด้านล่างนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นชุดต้นที่ปลูกได้ประมาณสักสองปีนะครับผม มีระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับ นี่นะครับพื้นที่ ต้นที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็เริ่มเริ่มแทงจั่นแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับต้นนี้นะครับ เนี่ยครับอ่าเห็นไหมครับแทงจั่นแล้วนะครับ จั่นเริ่มออกแล้วนะครับ สองปีนะครับออกจั่นแล้วนะครับนี่ระบบให้น้ำของผมนะครับ เป็นระบบ สายท่อ พี อี ระบบมินิสปริงเกอร์นะครับ ก็การดูแลรักษาก็ไม่ยากนะครับของผมสำหรับของผมเทคนิคก็มีให้น้ำนะครับ ช่วงหน้าแล้งแล้วก็ ให้ปุ๋ยคอกนะครับ ปีละสองครั้งนะครับแล้วก็มีเกลือนะครับเกลือแกงเราเนี่ยนะครับอีกปีละสองครั้งแค่นั้นเองนะครับ ก็จะทำให้มะพร้าวเราลูกดกและต้นเตี้ยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นที่นานะครับผมยกท้องร่องขึ้นนะครับแล้วก็ปลูกมะพร้าวนะครับ ด้านล่างผมมีบอน โคโลคาเซียนะครับ พวก black coral นะครับ อันนี้เป็น black coral นะครับ เห็นไหมครับด้านนู้น อันนี้ก็เป็น Hawaiian Punch นะครับโคโลคาเซียเหมือนกันนะครับ แล้วก็แซมด้วยกระท่อมนะครับของผมปลูกด้วยแซมด้วยกระท่อมเป็นพืชอีกหนึ่งชนิดที่ สร้างรายได้ เร็วแล้วก็ระหว่างที่มะพร้าวรอออกผลผลิตนะครับกระท่อมตอนนี้ผมขายอยู่ที่ กิโลละสองร้อยบาทนะครับช่วงนี้ก็แตกยอดแตกใบไม่ค่อยจะทันเลยนะครับผมเพราะว่าคนซื้อ กันดีนะครับผมเอาเขาเอาไปต้มกินเป็นน้ำสมุนไพรกันนะครับ มีหลากหลายชนิดนะครับพื้นที่ของผมตรงนี้เป็นทุเรียนนะครับทุเรียนพันหมอนทองนะครับ พันหมอนทองก็ระบบให้น้ำสปริงเกอร์นะครับ นะครับพื้นที่เราเราปลูกแบบผสมผสานนะครับด้านนี้ก็จะเป็น ทุเรียนเหมือนกันนะครับผม ก็ อันนี้เป็นมะพร้าวนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผม สวนผมอยู่ที่ตำบลห้วยสแกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ถ้าท่านใดสนใจอยากจะมาชมมาพูดคุยนะครับยินดีนะครับเห็นไหมต้นเนี่ยต้นเพิ่งสองปีต้นเล็กๆเองนะครับเนี่ยแทงจั่นแล้วเห็นไหมครับจั่นออกมาสามจั่นแล้วนะครับ อ่าจั่นแรกของฤดูของต้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอีก ไม่นานก็จะ จั่นแตกแล้วก็ตกลูกละนะครับผมครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม